สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องของขวัญนะคะ อันนี้ของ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 
คุณ
ของน้องเอค่ะ น้องเอ
แค่แบบเป็นถุงนี่นะ
เอเล่เพิ่นว่า เออ
หน้าหน้าอ๋อ
นี่กำลังจะ
มันอะไร
เปิดกล่องของขวัญนะคะ
จะไปสอบเพลงไหนมาเนี่ยมีคนใครเอาสอบมาเนี่ย
เขาจะพักอยู่มันเขาจะกินของเขาก็แล้วบอ
อืม
มาดูของขวัญนี่
อะไรอ่ะ
จาก
คันได้ดีก็ฉันจะเขียนฉันจะเขียนพี่เอเด้อ
สิเครียดให้หยังล่ะพ่อ
ไปท่องคำมันสินะ
เอาไปสิพิเศษตัวให้เอื่อยเนาะ
โอ้ยน้องชายเราไม่เสียกันล่ะฉันได้เสื้อผ้าแบบแบรนด์ H&M บนนี้ล่ะ
เอาคือสิมีสองกล่อง
คือสิมีสองกองงงกองนึงเป็นรูปแน่เลยให้เดา เป็นรูป
ขออนุญาตตัดนะคะ โอเค
ออกมาเด้อ
นี่อย่างเนาะ
เกือบ
ยังอีก
หนักบ่
ก็นะฉันมาบ่แม่นเกิด
เมื่อไหร่ตัวที่
สารนาหน้าแสงทองเป็นมือกล่องพี่น้องทายดีๆเด้อทายนิ่งๆเด้อ
เลือดท่วมสัตว์เลย
โทรศัพท์มันกันสั่นอยู่ละเอื้อย
เอาคือสิอันแพ็กดีเทเอเล่พี่ลุงนักเดียวพ่อ
อะไรอ่ะ น้ำหอมแน่เลย
อันนี้น้ำหอมใช่ไหมหรืออะไรอ่ะ
ใช่
น้ำหอมเหรอ
ใช่ของแบรนด์อะไรอ่ะ
ชูอะไรนี่
ชู
โครโครโคร
น้ำหอม
Love Story
โคร ใช่ไหม
โช
บ่แม่น
น้ำหอมใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
น้ำน้ำหอมนั่นล่ะ
ว้ายน้ำหอมได้น้ำหอมอีกแล้ว มีน้ำหอมด้วย ดมมึงกลิ่นกัน
คือเรากินอะไร
เราต้องดม
ลืมมาขายแม่
ว้าว
งานส่วนตัวยั่วสวยอยู่นะ
อะไรสวยอยู่นะ
น้ำหอม
เดี๋ยว
หอมไหม
น้องแก้วอะไรเนี่ย
หอม ดมดู
ฉันอิ่มเดี๋ยวนี้ฉันยังกินบ่เบิดเลย
หอมอยู่ดิเธอ ฉันยังไม่ทันฉีดเลย เธอฉีดก่อนฉันแหม
หอมอยู่มาทางมีคนปอกนายเธอฉีดแล้วไปว่าสรุปเป็นสิ่งที่ได้ไปล้มกันเธอป้องกันเธอได้เลยไม่ใช่พริกขิงแห้ง
อุ้ยหอมหอมหอม
อุ้ยหอมมันมันมันปีโป้
อุ้ยหอมอีหลีฉีดนิดเดียวหอม
หอมคือปีโป้
อีคิวมาแล้ว
ใช่ไหมหอมกุชชี่
ก็คนละอย่าง
จ้า อีกหนึ่งกล่องนะคะ
หำหนนะ
เอีย
ปีปี
อีเบิงได้ขี้เดียดหายเด้อ
ยังน่ะ
เป็นแบบว่า คือจังขาเป็นงามแห้งดิพี่น้องมึงใส่ส่งดิล่ะ
เอาเอาเอา
คนคัน คนคะ
เขาเรียกคนเสน่ห์
ถุง
ทุกตอบต้นสัตว์
ถุง
ยังเขาส่งมาให้นะ
ถุงน่องตาขนสัตว์เหรอคะ นานาดูดูถุงน่องตาขนสัตว์หน่อยค่ะ อืมมือแรกสุดไหนเนาะใส่สุดไหนบ่เนาะมือแรกเนาะ
บ่ได้ดีท่านกับบ่ได้
จะทวงให้กันจังสั้น
ฉันออกไปซื้อไป
ผู้ใดส่งมาให้น่ะ
ดีนะถ้ายังจอยลงช่วงนั้นเธอแหงอ้วนค่ะ
พี่แอนครับ อ๋อวันเกิดวันเกิด
พ่อยังบอกเลยว่ามันนั้นเพิ่นตัวพุ่งหน่อยลงก็เก่านอกประสันพ่อใหญ่จรัน
อืมหน่อยลงกเกาตัวกินดีท็อกพราว
เพราะตัวโลด
มันคือจะขี่แบบข้างรถฉันไม่ได้กินสามสี่มือพุ่นอ่ะมาเทียงเอามาขึ้น
คือกินมาเหมือนเลย
ได้เครื่องนึง
ตัววิ่นก่อนบ่
มันหวาน มันหวานสมๆ
ว่าละตัว
อันนี้เกือบนี่
มาแข่มาแข่กินอัน
เราแค่บวย
เราแช่บ้วยปีเป่ามันส่งมาให้
วันนี้มีไลฟ์สดนะวันนี้มีไลฟ์สด
วันนี้มีไรฟ์สดนะคะเดี๋ยว
เอ้ยอาจารย์ดนตรีเพิ่นฝากบอกมานะ
ว่า
ว่าถ้าบ่ได้กินตอนนี้เพิ่นก็สิเมื่อให้ลองใช้คาราโอเกะเพิ่นว่า
ไม่ได้แล้ววะ
ลองใช้ลองใช้เศร้าคาราโอเกะเรื่องของกสินีเลยเรียกว่าสั่น
เรามาพรุ่งนี้มาพวกไปกิน
หนีแต่ว่าบ่หนีว่าจะได้กูก็ได้กิน
กูซื้อไม่ให้นะคนตีเด้อกูไม่ได้ซื้อไม่ให้มึง
ให้ซีน้ำแหน่จักหน่อย
พูดแล้วแซ่บวยกูกินเบิดเนี่ยก็อยากคักอยากแน่
ออก
คอนอกด้วยนะน่ะ
นี่ว่า
ออกฮอนตะโบกแรก
มาเถียงกินพี่น้องมาเถียงกินเหล่าแซ่บวยข่อย
กองมันสวยๆเนาะ
ข่อยเอาตังค์ไว้ในตู้โชว์อย่างดีของพี่เป่ามันซื้อมาให้ตั้งไว้ในตู้โชว์บัดอยากกินหลายก็เลยว่าเอากินก็กิน
เอาหัวหน้าบ่ได้กินเนาะ
กินแล้วก็อย่าทิ่มขวดเด้อก็สิเก็บขวดไว้ว่าซั่น
เอาเปิดเปิดเปิดทาเบิ้งอยู่
หัวหน้าเขาบ่ได้กินขวดไงโอ้มันก็เลยเขาบ่ได้กินมันเอาไปเอาแต่ขวดนะแล้วก็ได้ซิมเบิงว่าเลยส่งอหย่างมาเนาะนะ
อืมอืมฉันว่าต้องเป็นกระเป๋า
แม่ก็นาฬิกา
ฉันรุ่นก่อน
เฮ้ยหัวหน้าใส่บ่ได้ดอก
สวัสดีค่ะ เอาน้องปอนน้องกีฟน้อง
มีแต่ซุ่มกระเทยเอาเมีย
เอามาพี่ลูก
ไม่ใช่พ่อหรือ
น้องกีฟน้องปอนก็มานะคะวันนี้
ข้างสักชุดแตกค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องสิเดชมอ่า ตลกตลกสาวแพรรี่กับตลกสาวปอนนี่มาเล่น
เอาอีบอดอีอีผู้
แน่นอนเลย
ผู้ทาหัวละเดี๋ยว
สูงขึ้น
โอ้
นี้
พยาบาลพยาบาลย่องว่าสูงขึ้นแล้วสั่น
พบบุคคลลึกลับ มีชายแต่งกายคล้ายหญิง
บ่มีเด้อ
ขึ้นมาบนวัง
บ่มีเด้อเป็นบ้าว่าไปจะทีบตัวแดง
สู้สู้อันนัดกันเหรอซื้อเรียนมุกกันแรง
เพิ่นใส่แมสเพิ่นใส่แมสปิดปากอะนะ ทุกคน เพิ่นใส่แมสปิดปากเนาะพี่น้องเอ้ยซิลิโคนหูดังเพิ่นอันเพิ่นเฮ็ดสีดหน้าปลอมไรนะเพิ่นอันเพิ่นใส่บ่ได้เพิ่นได้กรีดแมสเครื่องหนึงเนาะมาเพิ่นปิดบ่ดังเพิ่นบ่อยู่อะนะ
บอกไปจะทีบตัวแดง
ข้างกะเฮ็ดมันยาวโพดนะพี่น้องเอ้ยเมื่อนั้นล่มซับอันเป็นเป็นหู้เขาได้ปลูกผักเมื่อนั้น เป็นกระถางดอกไม้เพิ่นเมาเพิ่นล่มข้างจุกลงก็ได้เอาวานเป็นอันเป็นปลูกลงเป็นก่อเลย ตั้งแต่ได้แก้วขนาด มาวันดีกองละแม่ปอนมาอีหลามาเอ้ยเบาหยอกก็สิดอกโอ้ย
ไม่ได้บอกโอ้ ย
เบอร์เบอร์
ฮะ
ข้ามมันเฮ็ดเพื่ออย่างงูอยู่บอก
แค่หยัง
ช่วงนี้ฝนบ่ตกสักโลงเลยนั่นน่ะ
มันมันข้างมันบ่ซักคิวกูหัน
เออนี่ล่ะแท้ๆเลยแมนเออกระจ้างกัดตัวกระจ้าง
อ่ะกูกัดเจะคล้าของแล้วมึงบ่ต้องกัด กูเปิดแล้ว
แบบห้วนโอ้ย
เอากูสิเปิดกล้องความขวัญกูเลยสิบ่ได้เปิด
เอ้า
เฮ้กระเป๋าสีแดง เดี๋ยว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 มีคนสิขโมยกระเป๋าฉัน
พยาบาลจะมาขโมยบอก
มาของผู้หญิงที่ร้านมันใส่ไม่ได้หรอกผู้ชายน่ะมันมีเนี่ย
ไปเถอะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ผู้ชายเคยดีเนี่ยอันนี้นะ
นี่สวย
เอามันมาปวดขี่กูหาเรื่องไม่ว่าจะไปขี่
อุ้ยฉันได้กระเป๋าตังค์ใหม่แล้ว
อ่าเลือดเขาทาง
อันเนี้ยไม่
โอ้ย
หาไปเนี่ย
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่เบิร์ดเลยแต่แต่แต่หันกับพ่ออยู่
กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าตังค์ฉันนั่นฉันซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยน่ะนะซื้อมาแต่อันเอียเนาะ
แก้ว
ไปย่างเด่นอยู่ใส่ละเออ ขอบคุณน้องเอนะคะ
น้ำไม่ได้กินน้ำ
เอาอัน
อันนี้ กระเป๋าตังค์กันน้ำหอมนะคะ
ไป ไปยางเลยด้วยนี่ค่ะค่ะ
น้ำมือเลย
อยู่ใส่
อยู่แคทวันมึงอยู่ใส่เนี่ยค่ะค่ะ
เหรอ
ชั้นสองคักคักบัก
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เรื่องนี่
แคทวันแคทวัน
อยู่เริ่ม
อยู่แคทวันอยู่
ชั้นยอดชั้นสองมีตุ๊กตามีของเสือกใส่เขามา
เอาเอามันมีเหรอติ
แมน
มีแบบหนารักเลยแบบ
อ๋อ
ของตกแต่งมาตุ๊กตงกระต่ายแบบ
แพรรี่หันหน้ามาสิ
มีกี่เมากี่อย่างน่ะ
น้องแพรรี่นะคะ วันนี้ประธานน้องปอนนี่นะคะ
แฮร์รี่คนเก่าเพิ่มเติม
มีเสื้อผ้าอยู่บ่มาแรง
อาจจะไม่เสื้อไผ่คันว่าได้ตะเว้นโพดก็เป็นห่วงได้เดียวเลยนะเป็นห่วงว่าหนาหนาสิว่าเขาแป้งเขาหนูนี่สวยอยู่แล้วเฮ็ดจังไดก็งาม
อุ้ยอีหามึงเอ้ยเลยเบิ่งเขาไปปาดซิลิโคนอยู่ดังออกเขาบ่เอาใจให้
พี่แต่
แต่พ่อบอกเขากล้อง
มันน่า
หัว
กูยังหัวมึงจำมาแต่ไหนกันแล้วไม่ปิดมา มันบอกกล้าเปิดดังเพื่อนให้มึงเบิ่งอะนะ กูว่ามึง
เอาขึ้นยางก่อนหน้าต่างก็พันหนาใส่กล้อง
กูว่า อีวินกูว่ามึงบ่ต้องเสริมดอก เสริมก็บ่เสริมมึงก็ซ้ำเก่า
อุ้ยก็ให้งามกว่าเก่าแน่
อุ้ย แต่ว่าหนาแปลกได้บ่เสริมแบบ
อื
แบบมือแบบว่าตะลุกคักเลยอ่ะ
ม ไม่ได้เนี่ยนี่
น่าคือมีตื่นอีหลี
อีหลี
แม่มันกับแม่มันเนาะ
แน่เนาะ
มันก็เลยขึ้นแม่มันอันนี้คือส่งไปเลย
ตอนมีดังตอนมีดังดูดีเด้ครับว่า
หัวคักแท้
คือจังส่งหนาคือจังเมาตลอดเวลาเลย
ดูดี ดูดีก็นี่อยู่ พ่อดังเอาแล้วโอ๊ย
อ๋อ
จำไม่ได้เลย
จะได้จะได้
มันมันแบนลงไปไง มันชิดหนามัน
จะได้จะได้กับประเภทก่อนเปิดวงเลย
โอเค
เดี๋ยวมันมีกลมๆหมองนี่คือยังสีดา
นั่งสมมุติทีมถวยต้องไปเปลี่ยนเสื้อ
อย่าไปหาทวงกูนั่นกูนี่ไม่
บ่ดีเด้ท่วง
คุณเบิ่งลูกเธอนั่นโดดใส่เขาดงดงอยู่คุณน่ะเห็นบ่นั่นอืมเดี๋ยวสิอันมันนี่แสงดาวมันนี่สัมผัสแน่แสงดาวได้ยินข่าวว่าอันล่างานมาพี่น้องมื้อนี้
มันไปหักบอก
ใช่ค่ะลางานมาสองวัน
คือดีค่ะไปหาเตียนหาเตือนแล้ว
ไปเพลงงานอยู่ไส
รับงานหลายอย่าง
เดี๋ยวเบิ้งโอ้
รับงานอ่าตอนนี้หลักๆเลยคือเป็นพนักงานชาบูค่ะอยู่ร้านชาบูเสนาอำนาจเจริญจ้า
อยู่ไส อยู่น่าจะเลื่อน
แมนค่ะ
เอาไปอยู่กับผัวอันบ่เดี๋ยวนี้
แมนค่ะเฮ็ดงานนำกัน
ผัวเฮ็ด ผัวเฮ็ดอยู่หันบ่
แมนค่ะลางานมา
อดบ่ได้ลางานมาว่าซาน
อดบ่ได้ ลาสองมื้อเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องอันทีมงานข่อยนี่ลูกน้องข่อยอยากมาหลายอยากมาสร้างความสุขให้พี่น้องหลายนี่ล่างานมาลงทุนล่างานมาเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเมตตากรุณาอุเบกขาพี่น้อง
เบรก
ก็โอนมาไล่ออนไลน์ให้ทีมงานน้องๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมื้อแรกนี่แหละเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์สดนะคะนั่นล่ะผู้ใดเมตตากรุณาทีมงานเฮานะคะ อยากสร้างความสุขให้พี่ให้น้อง คือด้วยความฮักความคิดฮอดแล้วก็คิดถึงพี่น้องมื้อแรกนี่พี่บ้านฟินแลนด์อ่ากำลังสิจบตากันกับแพ้วเข้าว่า ผู้ใดสิหลงเพลงแล้วก็หลงล่ำหลายกว่ากันนะคะ
รุ่นฉันว่ามีหลงเพลง
อ่าถ้า
มีแต่หลงคีย์
ถ้าฉันหลง พี่น้องถ้าข่อยหลงก็แล่นคุบบ่ข่อยนะเด้อแต่ปกติข่อยก็หลงอยู่แล้ว แต่ล่ำซุมื้อข่อยก็หลงอยู่แล้วนะคะ ถ้าบ่หลงบ่แม่นข่อยบัดที่นี่แห้งห่างจากล่ำนี่บ่ว้ายแม่ล่ะบัดที่นี่สิไปแล่นหาก่อนล่ำแล่นหาก่อนล่ำเด้อมื้อแรกนี่นะตัวไผตัวมันโลดนะคะมื้อแรกนี่ก็จะมีอ่าไลฟ์สดการแสดงแบบแบบแบบทีมงานเราชิวๆกันไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพี่เด่นชัยพี่ศรีจันทร์อ่าหมอลำเกินวิธีชัยเดี๋ยวจะมารวมสมทบนะคะ เดี๋ยวนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวสิทักหาเพิ่นอยู่ศิลปินต่างๆนานานั่นเธอก็เกรงใจพี่น้องเกรงใจกับบ่กล้าทักหาเพิ่นนะคะ แล้วก็ศิลปินคนใดที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่นะคะถ้าอยากมารวมนะคะ แพรวกับขอกับเรียนเชิญสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ทั่วถึงถ้าบ่ได้เล่าเป็นการส่วนตัวก็ขอเราแบบรวมๆเลยกันแล้วกัน เราในคลิปเลยผู้ใดเห็นแบบว่า อุ้ยอยากมาอยากมาร่วมแจมมาม่วนน้ำกันจังซี่คือยินดีนะคะ ยินดีแน่อยากแนวกินกะอันบ่อึดบ่อยากดอกเขาสิเฮ็ดไว้เป็นหม้อเป็นหม้อเป็นหม้อไว้เถอะกินแบบบุฟเฟ่ต์
สวยสวยสวย มันจะเอา
กินแบบบุฟเฟ่ต์กินแบบง่ายๆพี่น้องมื้ออื่นนี่คือ เน้นแบบครอบครัวแบบสไตล์แบบง่ายๆแต่วันนี้ก็คือไม่ไม่ได้มีการแบบเลี้ยงอะไรนะคะ ก็คือเลี้ยงข้าวแลงธรรมดาผู้ใดมากก็กินข้าวแลงนำกัน
เขาวะล่ะ
แค่นั้นแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็จะมีเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กน้อยเลี้ยงขนมเลี้ยงไอติมแล้วก็สิมีแจกอ่ารางวัลเด็กน้อยนักเรียนนำนะคะ
หมาฉันห่างแตกเด้อ
อ่าตอนแรกก็สิมีแบบว่าผู้ใดมากก็สิมีขนมจีนน้ำยา มีพวกปิ้งย่าง มีเป็นข้าวผัดเป็นหม้อให้ตักตักตักกินเลยนะคะ
ล่าสุดเหม็นแล้ว
นะคะ
ถ้วยก็สิเป็นพวกถ้วยโฟมพลาสติกเพราะว่ากินแล้วเขาถิ่มเลยบ่ต้องถิ่มซาไซบ่ต้องซีเรียสนะคะ กินแล้วทิ้งกินแล้วทิ้งเลยนะคะ
ตำรวจ
เป็นถ้วยโฟมนะคะแก้วพลาสติกนะคะเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าสิตนแม่ครัวแม่ครัวก็สิอยากม่วนอยากหยังน้ำหมูจังซี่นะ
ก็เลยไปฉีดยา
เพราะฉะนั้นก็เอาแบบ
ต้องกินได้ยังไงเดี๋ยวนี้
บ้านๆแบบครอบครัวไปเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พ่อซัมนีมือแรกเข้าไปพอกัน
วิ่งได้อยู่ แม่แห้งแล้ว
หน้าเวทีจวดอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
บุมีไหม